จิ้นขึ้นทุกวันในทวิตเตอร์
ครับผมก็จริงๆเราสองคนคุยกันแล้วว่าไม่อยากให้ขึ้นเลย
ครับ ครับใช่ฮะแต่มันก็บางทีเวลาอยู่ด้วยกันแล้วมันอดไม่ได้ที่จะ
นะฮะ เออโอ้ไม่ได้เลยครับ
เกิด moment บางอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับบางที <laughs> เออครับ
ก็มีนิดนึง <laughs> เอ้าอะไรล่ะ
มันไม่ใช่เรื่องจะมาใจอ่อนกันง่ายๆป่ะครับ
<laughs>
<laughs> มันฮะ
เอาจริงเอาจริงถ้าไม่คุณไม่มีความรักอยู่คุณจะหวั่นไหวไหม
ก็ เฮ้ย
อ่ะมีไหม
คุณ มาทางนี้เลยเหรอ ก็
<laughs>
ต้องดูกันต่อไปฮะ
โอ้ยพอแล้ว
จริงๆรู้สึกไงบ้างที่เหมือนแฟนๆแบบจับจิ้นแบบคู่เราอยู่ตลอดเวลาเหมือนเห็นอะไร
อืม ผมว่าเขาผมว่าเขาน่าจะแบบตลกคู่เรามากกว่าเนอะบางทีเราพูดอะไรกันฮาๆมากกว่า
อ๋อ มันเออ ผมว่ามัน
กวนๆกันมากกว่า
เหมือนเป็นความน่ารักอ่ะมันเวลาอยู่ด้วยกันคือแบบบางทีจริงๆอ่ะเหตุการณ์ก่อนหน้าคือแบบเหมือนแกล้งกันอะไรเงี้ยเดินมาผลักผมอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเขาถ่ายรูปมามันก็กลายเป็นภาพแบบเหมือนอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วเขาก็แบบเหมือนก็เอาแบบเหมือนจิ้นกันเออมันก็ดูน่ารักดีแต่ว่า
แต่ ประมาณนั้นมากกว่า
คือเราก็ไม่ได้แบบเหมือนแบบ ตั้งเป้าว่าเฮ้ยวันนี้เจอกันมาจิ้นกันซะหน่อยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้อย่างนั้นนะฮะ
ไม่ไม่ไม่
จริงๆเราเคยมีคู่จิ้นผู้ชายด้วยกันมาก่อนหน้านี้ไหมหรือว่านี่คือคนแรกของเราเลย
ของกันและกัน
เฮ้อ
เออไม่มีไม่มี
ไม่มี ไม่มีใช่ครับ
ไม่มีไม่มีอือฮึ
ครับอาจจะไวๆใกล้ๆกันด้วยมั้งครับ
เขายกให้เป็นคู่จิ้นแบบวายรุ่นลุงเลย
ก็เลย
โอ้โห ก็ได้อยู่
มันควรเป็นเรื่องดีใจเนาะหมายถึงว่า
ก็ดีใจด้วยแล้วก็เสียใจด้วยลุง
เออ เออลุงลุงเหรอ
<laughs> ลุงลุง
แข่งกันลุงลิง
อุ้ย ครับ
ใครคือลุงลิงวะ
ลุงลิงอ้าว
ฮะ
น้องใหม่เขาเป็นลิง
ฮะ อ๋อลิงลุงลิงมันฟังกันลุงลิง
เออลุงลิง แม่ลุงลิงลุงลิง
เคยเข้าไปส่องแบบแฮชแท็กของตัวเองบ้างไหมคะในทวิตเตอร์
เต๋อเต๋ออะเต๋อเล่นทวิตเตอร์
ผมมีเวลาว่างเยอะผมก็จะนั่นแหละฮะผมจะไถดูไปเรื่อยๆก็จะเจอบ้างครับ ก็ทุกครั้งที่เวลาแบบเหมือนไปออกรายการอะไรด้วยกันหรือว่าไปโปรโมทอะไรด้วยกันก็จะ
อืม
เป็นทางแฟนคลับโป๊ปก็จะน่ารักนะเขาก็จะแบบเหมือนแบบ เด้งขึ้นมาบอกเราตลอดอุ๊ยอะไรเงี้ย <laughs> โอ๊ะอะไรเงี้ยแบบเหมือนจับมีการจับ moment น่ารักน่ารักระหว่างกันอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ย
จริงๆมีแฟนคลับเขาแบบขอ service แล้วบ้างไหมแบบว่า service ให้ดูหน่อยความมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ย
กอดกันให้ดูหน่อย
ไม่มีไม่มี
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีครับ
ไม่มี ขอก็
ค่ะ
ขอก็ไม่ทำ
ใช่ถ้าขอก็จะแปลกประหลาดเริ่มรู้สึกเอ้าแล้วอะไรเงี้ยครับ
ไม่ไหว ใช่
จริงๆโคแบบเกรงใจน้องใหม่ไหมคะ
<laughs> ผมเกรงใจมากเลยครับเพราะว่า
ไม่จริงหรอก
ไม่จริงเหรอ <laughs> ไม่เกรงใจหรอกก็เป็นการเป็นเพื่อนกันอ่ะเล่นแบบเพื่อนกันมากกว่า คือกับเพื่อนคนอื่นผมก็เล่นอย่างนี้แหละแต่พอดีมันไม่ได้มีสื่อมาเห็นหรือแบบมีภาพหลุดออกไปไง
อืม คุณเล่นคนอื่นแบบนี้ด้วยเหรอ
เล่นผมก็เล่นโอ้ยหึงเหรอคุณหึงหรืออะไรอ่ะเฮ้ย
<laughs> คุณเล่นคุณเล่น
ใหม่มีแซวไหมคะพี่เต๋อ
มี มีเรื่อยๆเลยครับ
เขาว่ายังไง
ครับ เขาก็จะบอกว่าอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะมีแบบ
เออ เหรอ
เขาเริ่มคิดจริงไหมคะ
ไม่ไม่ไม่น่าเลยคิดจริงนะครับ เขาก็มองว่ามันก็แบบตลกดีน่ารักดีอะไรเงี้ย
มันจะมีงานอื่นที่แบบจับเราสองคนมาคู่กันอีกไหมคะตั้งแต่มีกระแสมาเลย
ยังไม่มีนะ
ไม่น่ามันจะเป็นงานอะไรอะถ้าอย่างนั้น
ยังไม่มี
มีใครสนใจจากแบบว่ามีใคร
ก็
อ๋อ
ติดต่องานมาคู่
งานคู่รับงานคู่
ก็
ใช่
ในลักษณะจิ้นเหรอฮะ
มีไหม
อ่ะผมอยากรู้มากว่างานนั้นจะเป็นงานอะไร ที่จะเลือกที่จะมาเรียกเราไปจิ้นกันเนี่ย อ๋อเหรอครับ
เป็นของใช้ชายชายของใช้ชายชายอะไรอย่างเงี้ย
รอฮะ
ของใช้ชายชายด้วยอืมของใช้ชายชาย
โอ้ เดี๋ยว ใครพูดสบู่
<laughs> เออเออน่าสนน่าสนน่าสน
เออ สบู่อาจจะมี ครับ ก็
ประกบบอกยาพอแล้วพอแล้ว
ประกบไม่ไหวแล้ว ประกบแบบหนักละ
กระแสวายกำลังมาถ้าเอ้ยมีซีรีส์แบบรุ่นใหญ่
ครับ
โอ้โหรุ่นใหญ่ว่ะดูน่ากลัวเนาะ
โอ้โห น่ากลัว
ดูรุ่นใหญ่ดูน่ากลัวคือเด็กเขาเล่นเขาก็ดูน่ารักดีอะ
ใช่มันก็จิ้มลิ้มของเรามันจะ
จิ้มลิ้มอือหือ
มันดูหนักแน่นอ่ะ <laughs> มันดูหนักหน่วงอ่ะมัน
<laughs>
แต่อาจจะมี target ที่เขาต้องการความหนักหน่วงไง
เหรอฮะ
ที่มันดูชัดเจนจริงจัง
ตรงนี้คือแฟน
อันนี้คือถ้าจริงๆเลยนะผมรู้สึกว่า
เออ
เวลาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยมันก็แบบเล่นแบบสนุกสนานสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยแต่
ใช่
ถ้าเป็นบทบาทจริงๆอ่ะโอ้ยากนะมันมองหน้ากันเล่นแล้วมันอาจจะยากอ่ะถ้าเป็นแบบในเชิงนั้นอ่ะ
เล่นไม่ได้หรอกเล่นไม่ได้หรอกขำ ใช่ไม่ได้
มัน เนี่ย <laughs>
ไม่ได้ อย่ามามองหน้าไม่เอา
ผมว่าอาจจะหลุดขำอ่ะ
หลุดขำหลุดขำ
หมดแล้วล่ะ
ฝากถึงบทบาทให้ติดตามแล้วกัน
ในหนังจะเห็นความจิ้นของเราไหม
อืม
ก็
โอ้ถ้าจิ้นก็ คือด้วยความที่เราเป็นพ่อลูกกันด้วยในเรื่องโอ้จิ้นก็โหดเหมือนกันนะ
มัน ดูมันไม่ได้ดูจิ้นแบบนั้นหรอกมันจะดูแบบ
ครับ
มันเรื่องราวมันทำให้รู้สึกว่ามันดูน่ารักดีในกลุ่มในความรักของเราสองคนในเรื่องอะนะ
อืม
มันจะดูแบบ น่าจะสนุกอะน่าจะดูแล้วขำๆดีอะไรเงี้ยอืม
อืม ครับ ก็เฮ้ยลูกเพ่นี่ลูกพ่อครับ
ไอ้ลูกพี่ค่ะลูกพ่อค่ะ
นี่ลูกพี่
ผม เป็นลูกเพ่นี่เป็นลูกพ่อครับ
นี่ลูกพ่อ
นะครับ
ครับผม
ครับ13 ตุลาคมนี้นะครับ
ก็ 13 ตุลาคมนะครับผม
เข้าแล้ว ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ